พอดีแม่เท่าจะกินลาบป่าเนาะพอะด,ะดีได้ป่าแม่เพน,นันห้มาเนี่ยที่จริงั่นแม่เพ่นว่ายยังให้นึ่งอยางให้หน,ใหหนึ่งกินมาซันอ่ะแม่เท่าจะกินลาบเนาะแล้วก็เลยว่าให้แม่น้องธงเฮ็ดให้กิน กาบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อนมูทุกคนเนะบาะบ่วาชิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรืออยู่ต่างประเทศเนาะโดยยินดีต้อนทับทุกท่านเข้าวซูซองซาแสงสาวลาวเนาะทุกคนเนาะมือนีกะยังอ่าซาแสงมาเตาทานเนาะยังอยู่เตาทานอยู่อ่มามมานมอบเครื่องให้แม่เท่าของน้องทงเนาะแล้วก็เลยว่าแวเบิงสวนประบุญนเพลยเนาะแล้วก็หลังจากบเบิงสวนแล้วซาวแสงก็ว่าสิไปเบิงอัน พาเพื่อนไปเบิ่งกองทานของน้องทงเนาะพอเพิ่นกองแล้วเพิ่นถมยังแล้วเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคี้เลื่อยของน้องเพิ่นทันยังบพอเนาะทุกคนเนาะโดยสบายดีสบายดีโดยเรียนแถวงามแถว่านเนาะป่านประกวดนางสาวเราอันบ่ได้มาโดนแล้วเนาะ เห็นอันผักเทียมมันบ่มีบ่ผักเทียมปะบนผักเทียมลาวตวนนะทําบ่เอาคอใบมันเ้อด้อนี่เนาะอันนี้ก็คือนผักเทียมเนะาะใบผักเทียมอันนี้มันผักเทียมลาวบว่ปะดูย ตัวที่บ้านสะแสงเอาขึ้นมาให้เพื่อนเมื่อน,นั้นนะเนานะใหญ่ละอันพ,พักเทียมนี่เอาต่ำแจวแซบได้พอม่พี่น้องตัวนี้กระทังสะดวกพันเห็ดอย่างสะดวกเฮ็ดมาะลีไห้เจ้าเอาเมนว่ะเป็นกนลิ่นแล้วว่ะเออเอาว้เ,เห็ดแนวเองเลยเนาะ ผักกระงามเนาะป้าเนาะผักเพิ่นกระงามนะนี่มักแตงกระงามเลยมักแตงก็มีว่ะเอ้าอันหันมื่อนั้นเฮามาหันป้าหันปลูกทอดตำบลมักถั่วนี่เนาะกับอันกกมักสรีหน่อยหนึ่งบัดนี้ป้าแดงรวย เพิ่นปลูกเนาะนพักส่วนครัวพอได้กินเน,ะะน,นาะแม่ล้ะมัลลนหัก้วแม่เอาไปให้หมูเลยหมดเหลืองเลยผัสชรี่อายังเอาไปให้หมูด อตอนนี้สะดวงพ่นกำลังฮักสลี <Okay. S 1> เนาะเบิ่งดูงามมาสะดวงงามเลย<ป>เออสี่สี่งามขนาดนเนาะเลื่อมเลยอย่าแก่แล้วที่ดวงนี่ <Okay. S 1> เออนะมันมีหมดเนาะงามเลยงามเนี่สลีของประบุพันปลูกเนาะนี่นะทรงสีหวานสลีใหม่มันแก่แล้วมันก มันดวงมันมันแกแล้ะมันมันบอบ์ได้แก่เดี๋ยวแมือเดียวข้างซเกมาชวแสงกับน้องกรกพุนเมื่อหายม่หยไม่หาสบายดีน้องทงจากหน่อยสิไปเบิ่งกล่องทานเจ้าวันเป็นแล้วใดแล้วหน่น่อยเอาเอาให้กุ้นแก เกือบอยากมาแก่บิ่นเรนนี่นะที่าวันเลยืมหดซิ้วมันันนาเราไว้เห็ดแล้วตัวอันฟักใหญ่เราววาเห็ดแล้วเ็งามได้นีนะ,นะเนาะแสดงมาตอนป้าแล้วมาปลูกเราปดิยิ้ม <laughs> บ้าได้ยินกับเจ้าว่าวเด้ตอนนั้นตอนยังน้อยพอเราว่าปลูกมังสวิรีละวันเรว่าโบให้ยิ้มเด้อสลีมันชีวองเราว่าเนาะอันนี้ก็กกมะเขือป้าพนเนาะเต็มมาเลยแถวนี้นะกกมะเขือก๊กอันกกมะแตงนี่ก็เป็นดอกแล้วเนาะเจ้านั่ก็เป็นมากและนี่่นปลูกอยู่นี่นะ เนาะอันนี้ก็ผักกาดซ้อมเนี่ก็เป็นดอกเนาะป้าเพื่อนกระตัดไปกินแล้วก็ให้เพิ่นโป่งไม่เนาะโป่งไม่กับคอยเก็บเก็บเอาเนาะเพื่อนก็เริ่มเสาะลงเสาะลงเนาะขุดอันขุดอันนี้ลงนะให้ให้ปลูกให้ปลูกพักปลูกพืชปลูกหญ้าได้เนาะ เงาสะดวงกับแลงเงาผักเนอะตอนนี้ไปเอาไม้มาเนอะหรือว่าล่างล่างแล้เลเวเป็นเงาไปในเมื่อเลยเหรอได้ม,เเม,ดมด่เป็นยังไง๋ยวให้กินยอดแอบว่าประกาศอ้วย แซ่บเน็ดแกงใส่กระดูกหมูแล้วเอามักเพ็ดใส่น้อยนึงตุ๊กยางไม่ได้เขาคิดว่าพักผอถ้าไปเคยกินในแบบนี้ขันว่าเพื้นเนาพักอากาศช้าคือแบบว่าตัวเป็นหัวาิว่บ่มุหูัว่าของไม่เท่าเพิ่มขึ้นบันหน่อพักอันที่ว่าร้องให้เพิ่นปูประกาศนาพักอย่างคณะขึ้นจ้ะเล่นนะในน้อยในเชมลองแล้บปูเพราะว่าอันคอยเอาให้เพิ่นมีประกาศนาอะไรก็มียน ผักช่อมมีกะลัมแน่ผักกาดซ้อมกระมีมีผักเทียมหอมป้อมเนาะผักซีประจุมรองน้ำแม่หลานประจุ่มกีดินกระยามันอเอาไปจุ่มมันก็แหงเปื้อนตัดทิ่มแล้วก็แล้วเอาออกไปแล้วก็ตัดทิ่มขี้ดินค่ะบ่ให้จุมมจ่มอืมจะชิปปิดทิ่มเพีนนยังแค่ไหนใบมันสีไล ให้เอาบอกเอาโลดเอากอาสอะยืดหนึ่ได้จ้ะปลูกผักคลายเมื่อรดอกไม้คลายอ้าปลูกผักคลายก็เจ้ากาอ้อคือกันใบสีไลมันเสียอากาศมืออันนี้ผักกาดข้าวบาอกเพราะเขาปลูกก็สลัดบใสด่ดินก็ปลูกใส่คือกันใส่ดินเขาเห็ดบอกน้อยๆบัวใหญ,ญ่แล้วทั้งลรูมันเป็นน้ำไหลผ่าน บ่มเมนฟองน้ำดวงขี้ดินนี่แหละคุยมะพร้าวกับดินนี่ปนกันปนกันละอันทั้งร่มแล้วก็เจ้าซิมีน้ำไหลาผ่านชิบเบิง่งองนพาหมูเพื่อนไปเบิ่งเต่าทานของทองทองกันนาะ ถ้ากันควัดเบิดและเนาะทานนี่ของไม่เท่ากับควัดแล้วของกระนางก็บควัดแล้ยังอันอยังของประบนเนาะที่วันยังประัันที่เผากองมกงากใหญ่เลยของประบน ขอนางพ่อขาวขอแก้วมาคลายมาซาลีมาคลายมาซาลีเนาะนึ่งดอกซีอันนี้ใบผักเคมมันของกระบนะุนเนาะแก่เวลาหน่อแม่มาซาลีเห็นแก่เลยสไลด์หอยมาซาลีนล่าอะไรซีนเนาะเอาเอาเอาไปเฮ็ดขนมอย่าง,นข,งขนมแม่ เจ้าเนอกาบเลิกไรนี่ดูีอกาบกระเซนี่มอมันก็เป็นหัวเจากเพื่อจ้าเอาใบสีลายมันออก่กาบเอา้นนาอกาบลายแกนมุนเ้าฮอกาบมุนหเนี่เ้เห็ดมาเป็นเลยเอาเอาแป้งใส่กรับม้ำตากัป้กระเพ่ข้าวข้าวข้าวจ้า ข้าวเหนียวโบใส่ข้าวเจ้ามันแข็งนี่มันสารีข้าย่างอยู่มันจะแก่แล้วเผื่อห่อมือหนักมือใด้เลยจังวะมือใด้เลยมัลซารีมันสิแก่มดอยู่วนนะเพราะว่าอันเอามาเลรอเหตุอะไรพอเห็นก็จะเอาอันเอาอันนั้นนะเอาแป้งข้าวเหนียวใส่นะสีให้เอากาบเอาไห้บอดีกว่าเอากาบออกันเท่าป้าแล้วหยุดที น,น,นี่หมดเลยนสลีของป้าคนเนาะงามงามมึงแม่อันสีอย่างฟักนี่อย่างเนาะเต็มหมดเลยเนาะบุมีหมอนั่นเลยเรื่อมเลื่อมง,งามเนาะเม็มดคนโดยจะไปได้พันมาจะเม็ดป,ป้าบาอหลอดบอเอามาให้เนาะบอหลอดเป็นคนเอามาให้ป้าเพ่นเนาะงามแช้งามมาใ่ผักเตียมใส่น้ำตานบอใ่ผักเตียม่เนาะ ของซาเซมพอน้ำให้ปลูกแม่สะดวงเป็นปลูกถผักเทียมอันมื้อึ้นเฮือนเด็ดผักเทียมลาววะแม่นผักเทียมลาวสลีเอสลีก็ใส่นี่แหละรียู่ลนะใส่นี่แหละเติมน้ำปุ้งลงถุงใบใหญ่ขอบใจเนาะขอบใจสะดวกกับประบุนหลายๆเนาะที่ว่า เพื่อนนั่นแบ่งพักเนาะพักนี่เป็นพักปลอดสารพิษแล้วเนาะทุกคนบ่ได้ใส่อย่างเลยนี่บ่บ่มีปุ๋ยบ่มีอย่างเนาะแต่ฝุ่นคีคีหมว่เป็ดไกียเพื่อนเพื่อนมีแต่เอาฝุ่นนั่นที่เป็นมูลสัตว์เนาะใส่ในนี่งามพักนี่แล้วก็สลีเพื่อนกันงามๆเนาะกินน้ำบ่ทันเนาะกะบ่แม่ว่ากินน้ำบ่ทันนะแม่ลืมกิน มีแตอร์มันโมเกเนาะแล้ววันนี้มันจะแก่โคดรมิเตอไปเห็ดเลื่อนเน่ะเลยลืมกินแต่เข้าไปปิ่งไปยังกตเวลากินกับมันมันอยากหวานเมื่อน่ะสะดวงกับปิดเนาะเมื่อนหรปิดประมาณสิบสองพักเมื่อน่รไปิ้งยีนเือน่าวจำาำเนี่ยเอาก่อยกับปิดนลองเบิ้งว่ามันแก่เบิ้งโแก่ปิดตอนนั้นโมแก่เหมจ้ะกิลองเบิ้งแต่มันแก่สีมันก็งามนะ อันนี้ก็คือเตาทานของน้องธงนพนธุ์พนถมนะเป็นจังไดทธงขี้เลื่อยสบายด,สายดีสบายดียขี้เลื่อยพอเนาะทางน้องพนก็ยังหาขี้เลื่อยมาใช้อยู่ไปไม้ก็แห้งมเลยไปเลยไปกวดเอาอยู่เฮือนค่ะเอาเป่าไปไเอาเป่าไปแล้วก็ ไปกวดไปกุ้มเอาแล้วก็เอาขี้เรือยก้าวสัน้ําน้ำนี้น่นไม่เท่าไม่เท่าเว้านะเนาะฟืนซี่หลดกบไงเติบแลยนี่กองไงเติบเลยอันนี้ห่างกองหัวกองห่างกองเนาะทางน้องบนกระเห็ดแล้วเรียบร้อยมดแล้วแต่มาขี่เรือย,ยังโมโอเนาะ ประมาณสิบสอบนี้พอบอ่ทงบบก้าวาบอพอกันหน่อยนึงพ่อกันยังหน่อยนึงไปกับไปเอาไปกวดไปอนามัยเอาส่วนนางดวงไปน้ำก,ก็ได้แถวอยากไปผู้เดียวค่ะแรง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 มุนะ่มนามหน้าไปแล้วก็ส่วนเราไปกวดจะเอาเป่าไปน้ำเป่าเก้าหันเก็บเมียนดีๆเจ้าจะปะตากฝน ตากหมอกตากอะไรมันก็กกอบเลย <Yeah. S 1> เป่านะ <Yeah. S 1> กระสอบพะ <Yeah. S 1> แหละยังใส่ได้อยู่เจ้าจิปะนนี้ไม่เอาไว้กล้องตู้ไม่เท่าคุณแม่ทง <Yeah. S 1> เอาไว้กล้องตู้แล้วฮั่นเ <Yeah. S 1> พราะว่ามันถ,ถึกถึกแดดแล้วมันกรอบเลยตัวนี้มันยังคลายอยู่นี่มันยืสหบุทนกว่วตัวนสีเขียวตัวสีเขียวฮันฮันเป็นตัวสีเขียวันไปแต่ได้ป่านนี้นะ ไว้กล้องตูบแเราหันสบายดีน้องดีโอ้ไปแล้ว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 เพื่อนขี้อายเนะอากันเห็ดอียงไปกินป่าโอ้ป่าน้อหันว่าเห็ดลาบบ่แม่น้องคงมาเห็ดเห็ดลาบให้ไม่เท่าไม่เท่าจะกินลาบ อันนี้กระดูกมันเห็ดแก่งบ่อกระดูกมันต้มมาต้ม,ตม,ตตมลาบต่ำหรือ,หรอเห็ดลาบยังต่ำราบเนื้อหันธุ์ลาบแล้วโอ้ยนิ่มนิ่มนิ่ม ไสเมื่อกี้สบายดีประกำงามสบายดีไหมเบิ่งค่ะ <Okay. S 1> สบายดีไม่แสงไหมลูสบายดีไหมดูอ้ายไปแล้วไปเร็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 ว,ว <c oughs> ใส่น้องทิงโถยค่ะมาสบายดีกล้องไม่แสงเลยดูเอาไหมเิ่นอายเนาะ เลยปากแลต่ำหมดบบนี้น้ำมันนี้เย็นแล้วาุเครเน้ำปลาแดกนเนาะงสิ้นมันสิ้นมันกระหันดีเนาะ ดีไม่เท่าจะกินลาบป่าเนาะพอ,อดีได้ป่าแม่เพ่น,นันห้มาเนี่ยที่จริงอันแม่เพนวาอยากให้หนึ่งอยากให้หนึ่งกินมาซ่นอ่ะแม่เท่าจะกินลาบเนาะแล้วก็เลยว่าให้แม่น้องทงเฮ็ดให้กินแม่เท่าคิดได้หลายมื้อแล้วบ่ะว่าจะกินลาบค่ะโดยอันเพ่นวาสิเนาะแม่เท่าว่าบัตรอันน้องอันผูวงเงินเดือนออกแล้ว ให้น้องทวงซื้อปาลามาเฮ็ดลาบกินเนาะพอดีได้ของอันแม่เพื่อนสวยมานี่แล้วก็เลยว่าได้กินลาบปลาวันนั้นด่าง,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 งน้ำไม้ซื้อมันบไดเแม่นมันันตออี ินเนาะโดยตอนนี้สสแสงก็ออกจากต่อทานแล้วเนาะทุกคนเนาะกำลังกาเนาะกา ก่อนจบคลิปอาฝากมูเพื่อนเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องสาวแสงเฟมอ่ะสาวแสงสาวลาวนเดอ้อโดยกะขอขอบใจมูเพื่อนเนาะผู้ที่าเ,เพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจสาวแสงเนาะสาวแสงก็ขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเดอ้อซื้อได้ขายหม่านค้าขายร่ำรวยเนาะจะเลื่อนก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดอ้อทุกคนสบายดี